เชิญค่ะ
น้ำอุ่น เราไปนอนกันดีกว่าไหมคะ
ไม่เอาค่ะ น้ำอุ่นอยากเล่นกับอาวัต
น้ำอุ่นมาเที่ยวเหรอคะ
มาเป็นภาระให้นานิ่มสามวันค่ะ พ่อกับแม่ไปจีบกันใหม่
เนต คุณจะมาทำไมอ่ะ ฉันบอกคุณแล้วไงว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
คุณโกรธผมเรื่องอะไรเนี่ย
ฉันไม่ใช่ตัวแทนของใคร
คุณหมายความว่าไง ใครตัวแทนใคร
คุณตาลไง ฉันไม่ใช่ตัวแทนของคุณตาล ที่คุณมาทำดีกับฉันเนี่ย เพราะคุณอยากจะชดเชยความผิดที่เคยทำไว้กับคุณตาล
ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
แน่ใจเหรอ ฉันได้ยินกับหูว่าคุณพูด
ตอนไหน
ก็ตอนที่คุณพูดกับฤทธิ์ไง คุณบอกว่าคุณไม่มีทางลืมคุณตาลได้
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29